สวัสดีค่ะ
วันนี้
พามาแกะกล่อง
จะมาแกะกล่องอะไร
แกะกล่องโปเกมอนวี
เป็นกล่องงานของโปเกมอนกับโอเดนย่าเดี๋ยววันนี้พี่ไลออนกับชีต้าจะมาแกะกล่องประกอบกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค
ลุย
ไหนลองมาแกะกันดูซิว่ามันเป็นยังไงเนี่ยสองกล่องนะ ช่วยกันแกะนะ แล้วก็ก่อนจะมีสองกล่องนะในกล่องนี้ใช่ไหม มีสองกล่องมีขนมหนึ่งกล่องแล้วก็มีของเล่นหนึ่งกล่อง อันนี้เขาชื่ออะไรอีอะไร
อีวี
เขาชื่อ Eevee
แล้วก็มีขนมด้วย
อันนี้ขนมเหรอเขาแถมขนมไหนเอาให้ดูหน่อยให้ดูหน่อยขนมโอ้ขนมอะไรเนี่ยโอเดงย่าขนมที่ขนมมันเป็นยังไงไหนลองแกะให้ป้าดูสิขนมเนี่ย เดี๋ยวพี่ไลออนมาแกะ Eevee นะให้น้องแกะขนมก่อนโอเคไหม
เดี๋ยวให้กิน
มีขนมมันมีเป็นรสชาติยังไงไหนลองดูสิ
อร่อย
อร่อยหรือเปล่า
ไทย
ไหนดูสิอ๋อขนมเขาเป็นอย่างนี้เหรอ
เป็นถุง
ขนมถุงสีอะไรครับ
สีเทาค่ะ
ไหนพี่ไลออนลองแกะที่ขนมมันเขาเป็นยังไงเนี่ย
แกะแกะแกะ
ขนมเขาเป็นวายขนมกระเด็นหมดเลย
อ่ะลองชิมลองชิม
ขนมรสชาติเขาเป็นไง
หวาน
รสชาติหวาน
รสชาติหวานเหรอ
หวานมาก
ขนมสีอะไรครับพี่ไลออน
สีเหลือง
นี่เด็กๆเราจะแกะแล้ว เราก็จะประกอบเขากันใช่ไหม น้องตั้ม
หนูตั้งเวลาแล้วนะคะ
โอเคค่ะ
นี่นะ
ไหนดูสิเป็นยังไง
ชุดแรกก็จะเป็นตัวนี้นะ
นี่นะ
นี่เป็นไงให้เราให้ดูหน่อย
นี่นะคะ นี่นะในนี้ค่ะ นี่นะคะ
เหรออันนี้แถมอะไรอีกด้วยเนี่ยอันนี้สติกเกอร์ใช่ไหมอันนี้เขาเป็นอะไรคะ
การ์ดค่ะ
อันนี้ทำอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะแล้วเอาสติกเกอร์มาติดตรงนี้แล้วเอาใบไม้มาติดตรงนี้
เหรอเขาทำอย่างเงี้ยเหรอคะ
แล้วก็เอาต้นไม้มาติดค่ะ
อ๋อมันมีอะไรมั่งเนี่ยไหนขอดูใบคู่มือมันสิ
อีวีเป็นไร
มีแบบหลายคอลเลกชันใช่ไหมมี
ใช่อีกกล่องนึงมันมีหลาย คอลเลคชัน
จะมีอยู่ประมาณ6ตัว
ขนม
นะ อันนี้เราต้องติดสติกเกอร์ใช่หรือไม่พี่เลออน อันนี้เขาจะกาวเหนียวมากเลยจากที่ดูมาแล้วก็ต้องค่อยๆติดดีๆเนาะแล้วมันจะมีรูด้วย
เพราะว่าเดี๋ยวติดมือติดปากเลย
เห็นไหม เพราะกับอันนี้มันจะมีรูใช่ไหมเราต้องดูรูดีๆ
แล้วก็เอามือไม่ ออกเลย
ใช่แล้วมันจะเอาไม่ออกเลยอ่ะเดี๋ยวพี่เลออนติดเนาะตรงแล้วเรียบร้อยแล้วก็แปะมันแม่นเลย
อันนี้คือหู
นี่ใช่ป่ะ
ฐานมัน
ทำฐานเหมือนในรูปก็ทำฐานก่อนใช่ไหม
ตรงนี้
แหมทำฐานก่อนเห็นไหมฐานเหมือนในรูปไหม
เหมือนให้ป๊าป๊าเก็บ
ไหนน้อง ให้ป้าแกะเหรอโอเคโอเค
กันไกล
ป้าลองแกะดูนะมีตัวชิ้นส่วนอะไรบ้าง
เยอะเอ่ย
โอ้ยเยอะเลยว้า
แล้วประกอบ
วต้องดูชิ้นส่วนดีๆนะ ทำออกมาดีเลยงานยุยน่ารัก นะ ไหนน้องลองประกอบต้นไม้สิน้องลองประกอบสิ ได้ไหม ปิดเข้ารูมันสิปึ๊บ
นาฬิกา
ยังไงฐานมาแล้วฐานมาแล้วทีนี้ให้ประกอบเลยประกอบตัวมันขาต้องมีกี่ข้าง สี่ข้างถูกต้องไหม
ใน สีค่ะ
ถือนี้ก่อนทีนี้ก่อนน้อยๆอันนี้เป็นอะไรลำตัวใช่ไหมคะ
ลำตัว
ลำตัวค่ะประกอบลำตัวก่อนอันนี้ประกอบลำตัว
เนาะ
โอ้แต่ต้องใช้แรงอยู่กดใช้แรงกดระดับหนึ่งอยู่ เด็กๆอาจจะ
ไม่ไหวใช่ไหม
ไหนลองกดข้างนี้สิ กดแรงๆให้มันเข้าเราก็จะได้ตัวแล้วใช่ไหมตัว
แล้วก็จะทำขา
เขาที่ไหนลองประกอบขาเขาดิ
ไม่เหรอ
ค่ะใช่ค่ะ กดไปแรงๆกดแรงๆ ให้มันตรงรู แรงค่ะ
ได้แล้ว
เหลืออะไรตอนนี้
หัวค่ะ
โอ้ ตอนนี้ได้ต้องใส่แผงคอเขาก่อนใช่ไหม
โอ้ยโอ้ยสั่นไปหมดแล้ว
อยู่นะ นี่เป็นไง
ตรงนี้ใช่ไหมป๊า
ใช่ เห็นไหมเขาก็จะขยับได้มีโมชั่นเห็นไหมน่ารักเลยเห็นไหม ได้นะโอ้ยเขาน่ารักเลยเห็นไหม
จะ ต้อง ตรงไหนอ่ะ
ทีนี้เอาต้นไม้เหมือนรูปเอาต้นไม้ปักตรงไหน นี่ฐานเป็นอันเสร็จสมบูรณ์แล้วฐาน
ค่ะ
นี่อันนี้เราวางได้หมดเลยเราจะวางเขาตรงไหนก็ได้เห็นไหม
ได้แล้วนะ
ว้าวเสร็จแล้วค่ะอีวุยของชีต้าใช่ไหมคะ
ค่ะ
ดูรายละเอียดเขาเป็นไง โอ้โหสวยมากเลยเนี่ยอีวุยเนี่ย ไหนบอกเพื่อนๆสิว่าซื้อได้ที่ไหน
สีอีลาเวน นี่นะคะมันจะเสร็จแล้วจะ
มันจะเป็นอย่างเงี้ยเหรอ โอ้เหมือนในภาพไหมตัวนี้เหมือนในภาพเลยไหม
เหมือนอันนี้ของเหมือนจริง
เหมือนจริงเลยว้าว
นี่นะ
นี่ให้เขาดู
เดี๋ยวไว้เจอและอ้างกับชีต้าเชฟใหม่นะคะ
บายบายไลอ้อนบายบาย
ไปค่ะไป